สวยตาค้างนุ้ยสุจิราเช็คอินทะเลสมุย แจกความสดใสความเซ็กซี่ในชุดวันพีซนุ้ยสุจิราขอพักผ่อนแบบเต็มที่ส่งท้ายปลายปี ปล่อยความแซ่บทะเลสมุย สวยทั้งคนสวยทั้งวิวจริงๆ นานๆทีจะได้เห็นคุณแม่ลูกสอง อารมณ์ดีปล่อยความเซ็กซี่บ้างสำหรับนุ้ยสุจิรา เพราะส่วนใหญ่แล้ว หากใครติดตามไลฟ์สไตล์ของเธอ ก็จะได้เห็นความน่ารักของในทุกช่วงจังหวะเพลง เพราะแม่ชอบเต้นมากๆ กับแฮชแท็กฮิตของตัวเองแฮชแท็กแม่สะดวกทุกที่เมื่อจังหวะมา เป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วยิ้มคลายเครียดกันไป ล่าสุดกับภาพของความเซ็กซี่ เมื่อนุ้ยสุจิราขอพักร่าง พักผ่อนส่งท้ายปลายปี เกี่ยวก้อยสามีและลูกๆ เช็คอินทะเลสมุย แน่นอนว่ามาทะเลทั้งที งานวันพีซและบิกินี่ก็ต้องมา ทริปนี้นุ้ยสุจิราเลือกวันพีซมาเริงร่าท้าแสงแดด หลายคนเห็นแล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจะกี่ปีหุ่นเป๊ะๆก็ยังเป๊ะเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือสวยมากๆ และอีกหลายๆเสียงบอกอยากเห็นแม่ในชุดบิกินี่บ้าง ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นแม่นุ้ยทำทะเลไฟลุกหรือเปล่านะจ๊ะ ขอขอบคุณภาพนุ้ยสุจิราภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ